สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมากินหมูกระทะนะคะ
นี
วันนี้อากาศหนาวค่ะ
่ อู้
วันนี้เราก็เลยเดินทางมากินหมูกระทะค่ะ เราก็จะสั่งมาเป็นชุดนะคะ ก็จะมีทั้งหมูทั้งผักนะคะ
ว้าว
ชุดหนึ่งก็คุ้มมากเลยค่ะ
เย
วันนี้อากาศเย้็นๆ เราก็เลยมาหาอะไรอุ่นๆ เราก็นึกถึงหมูกระทะค่ะ
แจ่ม
นี่ น้องไอเดียนะคะ
อร่อยมากเล ย
น้องไอเดียบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมาประจำเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะสั่งของเพิ่มมานะคะ ก็จะมีหมึกกรอบหรือว่าหมูที่เราอยากจะกินเพิ่มอีกนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ก็ลองชิมดู
อร่อย
กินเข้าไปนี่ พอดีกับบรรยากาศเลยค่ะบรรยากาศ
อู้
บรรยากาศยามเย็นค่ะ เย็นๆ ลมพัดยิ้ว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 เลยค่ะ
ว้าว
น้องไอเดียก็จะสั่งมาม่าเพิ่มนะคะ นี่ค่ะอ้อตา
หมู
ตาลุกวาวเลยค่ะ
เออ
หมูสุกแล้วค่ะทุกคน น้องไอเดียก็จะกินแล้วนะคะ
ใส่น้ำจิ้มก่อน
ค่ะ ฟันฟุ้ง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 
ใส่น้ำจิ้มเยอะๆไปเลย
ค่ะ สูตรเด็ดของเขาค่ะ
อู
มาม่าค่ะอันน่ะอันน่ะ
้ ชิบ
น้ำดีดมือนะคะ ดูท่าสูดเขานะคะ <laughs> สูดใหญ่
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> แล้วน้องไอเดียก็จะกินเห็ดนะคะ ของโปรดเขาค่ะ คือเห็ดเข็มค่ะ ค่ะ
อร่อยมากเลยทุกคน
ค่ะ คุณแม่ก็จะเติมผักนะคะ เติมผักเติมเส้นนะคะ
เติมผักเอาไว้กิน
ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะลองกินมั่งนะคะ
หมู
แม่ก็จะกิน
หมู
เส้นค่ะ
แล้วก็หมู
ค่ะ สุกแล้วค่ะ
ว้า
ว้าว
ว
ตักมานะคะ ฟันฟุ้งๆเลยค่ะ
วู้
น้ำจิ้มที่นี่เขาก็จะจัดจ้านมากเลยนะคะ
เสียบเสียบเสียบอีหลีเดอร์
ค่ะ หมึกกรอบค่ะ จิ้มจิ้มค่ะ โอ้โห
โอ้
อากาศหนาวๆนะคะ กินเข้าไปนะคะ ซูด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 เลยค่ะ
อู้อากาศหนาวหนาว
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ กินแบบว่าไม่กลัวร้อนเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ
อู้ ยำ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 กินไปด้วย ดูไปด้วยนะคะยำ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 
น้องไอเดียก็กินใหญ่เลยค่ะ
กินไปดูไป
คุณแม่ก็กินใหญ่เลยค่ะ ตักใหญ่เลยค่ะ
ยำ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 
อือหือ
ยำ
จากที่เรากินแล้วอิ่มแล้วนะคะ
อู้
ก็ดูสองคนแม่ลูกค่ะดูพุงค่ะ
อิ่มมากเลย อู้
ว้าเลอเลยค่ะทุกคน
อิ่มมาก